ทีนี้มาปิดท้ายกันที่เรื่องเบาๆกันบ้างพาคุณผู้ชมไปที่ดูไบหลายๆคนอาจจะเคยไปท่องเที่ยวมาแล้วล่าสุดมีการเปิดตัวโครงการที่น่าสนใจค่ะนั่นก็คือบ้านลอยน้ำที่เขาเรียกว่าเป็นโครงการแรกของโลกด้วยที่มีบ้านลอยน้ำแบบนี้เกิดขึ้นที่น่าสนใจก็คือบ้านลอยน้ำนี้มีชั้นใต้น้ำที่สามารถไปชมวิวทิวทัศน์ใต้ทะเลได้อีกด้วยไปดูพร้อมๆกันนะคะว่าจะสวยงามขนาดไหนโครงสร้างขออภัยค่ะโครงการสร้างบ้านลอยน้ำนี้ก็มีชื่อว่า โฟลตติ้ง ซีฮอร์ส แบบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะคะเขาตั้งชื่อโครงการนี้ตามชื่อแม่นะขออภัยค่ะชื่อม้าน้ำซึ่งเป็นสัตว์หายากแล้วก็ใกล้สูญพันธุ์ไปจากอ่าวเปอร์เซียบ้านตัวอย่างที่เปิดตัวล่าสุดนี้ก็เป็นหนึ่งในหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดหลังที่เขากำลังออกแบบแล้วก็ก่อสร้างซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการหัวใจแห่งยุโรปเป็นโครงการขนาดใหญ่ที่บริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์สร้างขึ้นมาบนเกาะเทียมหกเกาะจากทั้งหมดสามร้อยเกาะที่ตั้งอยู่ห่างจากหมู่เกาะเดอะเวิลด์ของดูไบไปประมาณสี่กิโลเมตรค่ะบ้านสุดหรูที่เกิดขึ้นก็สร้างด้วยวัสดุผสมที่มีน้ำหนักไม่เกินสองร้อยตันซึ่งทางด้านของนายโจเซฟคลินเดียนหัวหน้าคณะเจ้าหน้าที่บริหารหรือว่า ซี อี โอ บริษัทคลินเดียนกรุ๊ปเจ้าของโครงการนี้เขาพูดในงานเปิดตัวบ้านลอยน้ำนะคะบอกว่าแนวคิดสำคัญที่ทำให้เกิดโครงการนี้ขึ้นมาต้องสร้างเกาะในสไตล์มาลดีฟที่ล้อมรอบด้วยปะการังพร้อมกับภัตตาคารและก็บาร์ไม้ด้วยแล้วมีโรงยิมที่อำนวยความสะดวกรวมไปถึงสระน้ำแบบมาลดีฟที่นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้กับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวชมค่ะบ้านสิบหลังที่กำลังเร่งสร้างอยู่ตอนนี้มีขนาดกว่า สองร้อยแปดสิบเจ็ด ตารางเมตรถ้าเกิดใครสนใจอาจจะต้องกระเป๋าหนักกันหน่อยค่ะเพราะว่าราคาก็สูงอยู่ที่หลังละ สองจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์หรือว่าประมาณกว่า เก้าสิบห้า ล้านบาทและสำหรับบ้านที่มีพื้นที่มากกว่าขนาด สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตารางเมตรราคาก็จะขยับมาอยู่ที่กว่า สาม ล้านดอลลาร์หรือว่ากว่าร้อยล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ เขาบอกว่าโครงการทั้งหมดนี้จะสร้างเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รวมไปถึงจะมีการพัฒนาชายหาดให้มีโรงแรมแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกมากมายใครที่วางแผนจะไปเที่ยวดูไบก็ต้องเตรียมเงินกันไว้นักเล็กน้อยนะคะเพราะว่าค่าใช้จ่ายที่ใช้นี่ก็ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ